สวัสดีกันทุกคนครับ บ้านสามโคกเข้ามือนี่มาเกาะติดชีวิตคนนอนนา ชีวิตคนนอนนาชาวนาเด้นอนอยู่ไร่อยู่นาไปแล้วยามนี่ยามเกี่ยวข้าวเนาะนะครับมาเกาะติดชีวิตเพิ่นมันสิเฮ็ดหยังกันแหน่ตื่นขึ้นตื่นเช้าขึ้นมา นอนอยู่ทงอยู่ทานี่เพิ่นเฮ็ดหยังกัน ลงเกี่ยวข้าวติยามนี่เนาะยามนี้ยามเกี่ยวข้าวหนีมมๆเนาะยามไร่ยามนาพูนเดี๋ยวไปเห็นเกี่ยวข้าวงอมๆอยู่พุ่นโอ้เกี่ยวแต่เช้าแท้สงสัยตอนกลางเว้นนี่สิแดดร้อนเนาะเลยเกี่ยวแต่เช้าอยู่ใต้หม้อแบตเกี่ยวแต่ยามคืนสิได้บุบรรยากาศดีเด้มันเย็นคันกลางเว้นมาเป็นแดดร้อนบาดนี้บ่มีโฮมเช้าก็สิดึกฮอดยามคืนสิได้บุนี่แม่นข้าวหยังน้อเพิ่นเกี่ยวไว้นี่เป็นเม็ดสีขาวๆนี่สงสัยเป็นข้าวเจ้าละมั้งนี่เนาะงานนี้เพิ่นก็เกี่ยวไปแล้วนี่เกี่ยวไปมือละนิดละหน่อยบ่กี่มื้อก็คงสิแล้วติเนาะใจเย็นนะครับเพิ่นส่งใจเย็นเกี่ยวไปเรื่อยๆบ่เดือดบ่ร้อนอันนี้สิแม่นข้าวหยังบุนี่สีต่ำๆเตี้ยๆสิแม่นข้าวอีเตี้ยซิเด้บุข้าวเพิ่นก็สิใส่หลายพันธุ์ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวใส่ไปนำขอบป่ายางนี่เนาะโอ้ครับวิถีชาวนาเนาะบ่เดือดร้อนหยังตื่นขึ้นมาก็เกี่ยวข้าวกลางคืนก็สิกรีดยางไปละประมาณนี้แหละพอเหลียวเบิ่งแล้วมีสวนยางอยู่ขอบๆไร่นานี่พร้อมบางบ่อนบางที่บางบ้านก็สิใช้รถเกี่ยวรถสีไปเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะมีบ่เนาะบ้านใดที่ใช้คนเกี่ยวเองบางทีเพิ่นก็ทันสมัยแล้วครับเสร็จสรรพเรียบร้อยกันเรียบร้อยเบิดละแต่อยู่นี้เกี่ยวเองนะครับใช้แรงมือใช้ฝีมือล้วนๆเกี่ยวแต่เช้าแต่เช้าพู้นแหล้วดึกขึ้นมาก็ตื่นขึ้นมาก็มันลงมือเกี่ยวกันโลดเอาเอาใจซอยกันแล้วครับ เอาเจ้าเข้าไป สวยมาจักหน่อยก็จะได้ หาอยู่หากินกินข้าวง่ายกันซะก่อนพุ่นละ อืม แต่ยังกินง่ายเนาะเกี่ยวข้าวช่วงเช้ามาแล้วนี่ กินข้าวง่ายแล้วก็จะได้ลงกันต่อไปอีกรอบนึง หาอยู่หากินไปน้ำทงน้ำทาไปนี่แหละ หาปูหาปลาหาสู่สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่หาได้อยู่น้ำไร่น้ำนา ที่ปลูกไว้ก็มีน้ำห้วยน้ำหองน้ำหนองน้ำบึงน้ำ ไร่นาสาโทหมู่นี่แหละ นะครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆทั่วไป โอ้เดี๋ยวยังกินง่ายเนาะนี่เนาะดังฟืนดังไฟ เฮ็ดหยังกินเนาะแม่บ้านแม่ครัวนี่เนาะ โอ้มีผลไม้รากไม้ปลูกกินเองละมั้งนี่เนาะบักฮุงนี่ โอ้เห็นดังไฟเฮ็ดหยังกิน โอ้มีแกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กครับแกงผักขี้เหล็กโอ้เป็นตาแซ่บตัว เอาหลังจากเพิ่นกินข้าวกินปลาเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ลงมือเกี่ยวกันอีกต่ออีกรอบหนึ่ง รอบนี้ เริ่ม ตะเว็นขึ้นแปะเที่ยงละ อากาศเริ่มร้อนละเอาขึ้นมาละ เพิ่นเกี่ยวอยู่ใกล้ห่มเนี่ยก็สิไคอยู่ละอาศัยห่มเงานำต้นไม้ต้นไรไป ลูกหลานก็เล่นแตกแซวแซวอยู่ เป็นวิถีชีวิตแบบ ชาวไร่ชาวนา ที่อาศัยอยู่กับธรรมชาติไป บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นดีนะคันมีห่มมีเงายามกลางเว็นจั่งซี้ บางทุ่งใกล้เคียงกันนี่เพิ่นก็ ใช้รถเกี่ยว ยินเสียงวึนวึนวึนกันอยู่ ฟ้าวไปไสน้อทุ่งนั้นคือใช้รถเกี่ยวกันเนาะ เอาผู้ใส่รถเกี่ยวก็เกี่ยวไป ผู้ใส่มือเกี่ยวก็เกี่ยวกันไปนะเป็นคนละรูปแบบกัน ม่วนไปคนละอย่างกันละ ซุมหนึ่งก็ใส่ มือเกี่ยวมีลูกมีเต้าเล่นแตกแซวแซว ซุมหนึ่งก็ใส่รถเกี่ยว เสียงบึ้มบึ้มอยู่ นี่เนาะครับเนาะวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาที่เฮานำมาฝากมาต้อนกัน นะครับ ซึ่งบางทงบางบอนเพิ่นก็ใส่รถเกี่ยวกันไปบางบอนก็ยังใส่มือเกี่ยวกันอยู่ นะครับบ้านสามโคกเฮานะครับได้นำมาฝากมาต้อนใน คลิปนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ทุกคนนะครับก็สิได้เบิ่งก็สิได้ เก็บความรู้สึกนี้ไว้ บันทึกความรู้สึกไว้นะครับโอกาสหน้านะครับพ้อกันใหม่เด้อทุกคนนะครับขอฝากช่องเฮาบ้านสามโคกนะครับ คลิปหน้านะครับพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอลาพาจากกันก่อนสวัสดีครับ